นายแพทย์ประสิทธิ์ชัยวิรัตนะ สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทยได้เรียกร้องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจากกรณีที่มีสสพรรคภูมิใจไทยตะโกนให้ของลับและใช้ถ้อยคำหยาบคายกับตนระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะเนื่องจากการที่ตนได้ประท้วงการทำหน้าที่ของนายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วทำให้สสพรรคภูมิใจไทยเกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง
ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าผมได้ประท้วงประธาน แล้วผมก็พูดคำเปรียบเปรย ว่าท่านประธาน ไม่ให้ผมพูด เพราะว่าเรื่องการถ่ายทอดงบประมาณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ปรากฏว่ามีการ ปะทะคารมกันนะ แล้วก็ผมได้รับทราบนะจากสื่อมวลชน ว่ามีสสพรรคภูมิใจไทยบางคนเนี่ย ได้แจก แจกไอ้ที่ที่ที่ทุกคนไม่อยากฟังนะฮะเป็นคำหยาบ แจกของชำร่วยหนึ่ง อันที่สองก็ พูดถึงตัวที่มีคานนะฮะนะซึ่งเป็นคำที่น่ารังเกียจที่สุด ผมอยากเรียนชี้แจงพี่น้องว่า วันนี้นะต้องเอาเป็นเรื่องเป็นราว เพราะสมัยหนึ่ง คุณเก่งการุณนะฮะ ประธานไม่ได้ยินนะ ประธานไม่เห็น นะว่าเขาไป ทำร้ายกันตรงไหนท่านประธานยังสอบจนทำให้คุณ เก่งการุณนะฮะโหสกุลเนี่ยเสียหาย แต่วันนี้ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าน่าละอายที่สุดในสภา มาแจกของแบบนี้ผมว่ามันผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง วันนี้ผมเลยทำหนังสือนะครับ ถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน แล้วเอาผิดกับผู้ที่พูดคำหยาบนะ ความจริงที่ผมพูดไปวันนั้นเนี่ยผมพูดในทำนองเปรียบเลยนะ ว่าท่านประธานค่อนข้างดื้อไม่ยอมฟังพวกผมก็เท่านั้นเอง ไม่ใช่คำหยาบนะฮะผมถึงอยากเรียนว่าวันนี้อยากให้สื่อมวลชนได้ตรวจสอบ โดยเฉพาะการทำงานของสภาเนี่ย ต้องให้ความเป็นธรรมนะฮะ ถึงแม้ว่าผมตกเป็นข่าวจะเสียหายนะแต่ว่าผมอยากเรียนว่าการพูดคำหยาบ นะคำไม่สุภาพกลางสภาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นครับถึงทำเรื่องถึงประธานสภาเดี๋ยวผมจะไปยื่นกับประธานสภาเพื่อให้ตั้งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนทั้งหมด
นายแพทย์ประสิทธิ์กล่าวด้วยว่าเรื่องดังกล่าวทางสภาผู้แทนราษฎรควรทำให้เป็นบรรทัดฐานไม่ควรมีการพูดคำหยาบในการประชุมสภาและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเหมือนกรณีที่นายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยก็เคยโดนสอบสวนและรับโทษมาแล้ว ทั้งนี้นายชัยชิดชอบได้มีการพูดคุยกันระหว่างประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้าน โดยยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ทางจริยธรรมของสภา จึงได้มอบให้คณะกรรมาธิการกิจการของสภาไปเพื่อพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้น